เสียงปรบมือให้กับมโหรีสักครั้งครับตบมือกำลังใจครับ
ครับเสียงกองร้าวใจครับ
โอ้โห
เสียงปรบมือดังๆหน่อยครับผมใครตบมือดังขอให้ร่ำ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับเฮียเฮงด้วยเฮียเฮงครับผม
เจ้าของโรงน้ำแข็ง
อ่ายินดีต้อนรับครับเฮีย
วันนี้หยุดขายแล้ว ปิดร้านมาดูสิงโต ครับ อันนี้สิงโตเขา
อ่า
อ่ารุ่นแรกเลยเนี่ย หลวงพ่อนรงค์ นะครับ
ชมครับลูกพ่อฉันสมอเป็นอีกาที่สองนะครับ ขอบพระคุณเจ๊ต้นคนกันเองด้วยนะจ๊ะ
ครับผม ศิลปินเราก็สลับสับเปลี่ยนทุกค่ำคืน
อ่าแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ท่านเจ้าภาพวันนี้นะครับนี่พี่ขวัญ
ครับ
จอมทองสา
ครับผม
แล้วก็คุณมงคลรุ่งเรือง
ครับผม
นะครับแล้วก็พร้อมด้วยซอและครอบครัวทุกท่านเลย
ครับผม
นะครับ
ขอให้เองขอให้ปังขอให้ตังเยอะๆบารมีหลวงพ่อนรงค์ครับ
ครับผม
จ้ะระวังผู้ใหญ่ด้วยหลบไปทางโน้นหลบ
ตัวเองไปทางโน้นเลย
ได้ ขอบพระคุณนะจ๊ะ
ลูกหลวงพ่อฉันสมอครับ มอบความสิริมงคลให้ครับ พญา
ระวังระวังระวังโอ้โห อ่าขอบคุณเจ๊ต้นด้วยนะครับ
วัดมะเกลือ
ชมกันต่อครับขอบคุณเสียงตบมือ
ใจเย็นๆลูกโอ้ย
ขอบคุณเสียงตบมือที่มีให้ครับ ใครอยากจะติดดอกไม้มงคลได้เลยครับผมเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ
อ่า ดูครับดูครับ
ใครอยากจะติดนะครับดอกเหมยครับเฮง
ขอบคุณทีมงานหลวงพ่อนรงค์ด้วย
ครับผม
นะช่วยกันเดินดอกเหมย
ครับ
นะไปทางด้านนอกด้านในนู่นอาจจะมุดเข้าไปนิดนึงขออภัยด้วย
ครับผม
นะถ้าด้านเขาเรียกว่าดอก ด้านบุญไปไม่ถึงอาจจะใส่บาตรมา
อ่า ร่วมทำบุญกันได้
เราเป็นโรคนะ
นะครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมผลงานการแสดงครับกับทีมงานลูกหลวงพ่อฉันสมอครับ
ขอบคุณแม่ครัวด้วย ดูแลข้าวตลอด
แล้วก็แม่บัตรนะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
มีผัดถั่วด้วย
อ่า
ของโปรดเลย โอ้โห
ขอบพระคุณนะครับวิตามินซีจากเจ๊ต้นด้วยนะครับผม
เจ๊ต้นขอบคุณเจ๊ต้นครับ เออมอบให้กับน้ำ
ขอบคุณเจ๊ด้วย
แล้วเจ๊ที่ผัวสวยๆผัวหล่อๆนะเจ๊นะ
ขอบพระคุณเสียงตบมือครับ
โอ้โห ทีละอย่างทีละอย่าง
ใครอยากจะให้รางวัลนะ
อ๋อ
มาติดที่ดอกไม้มงคลได้เลยครับในวันนี้
มาติดเลยมาติดเลย
ครับ
นะฮะ
อ่า
นี่
ลูกหลวงพ่อฉันสมอครับวัดพุทธสวรรค์นะครับ
เอฟ ซี
อ่าเชิญครับเองๆรวยๆนะครับ
ท่านนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
นะครับก็เพื่อความสิริมงคลครับ
แวะเวียนกันเข้ามาทางนี้นะครับมาร่วมกันนะครับมาร่วมกันเยอะๆนะครับมาร่วมกันติดผ้าป่าลอยฟ้า
เชิญครับ ขอบพระคุณครับอ่าได้เลยครับ ครับผม อ่าได้เลยครับใครอยากจะให้อ่างเปาได้เลยนะครับผม
ใครอยากจะให้อ่างเปาได้เลยนะครับผม
โอ้โห
อ่าแล้วมีคุณผงเขาดูแลอยู่นะครับ
นะครับ ติดได้ติดได้
มันจะชนกันได้ครับ
อ่าใครทำตัวอย่างให้ดูหน่อยครับ
ครับผมโชค
อ่า
นะครับว่าทำ
ดีครับ
เฮงเฮงรวยๆครับขอบพระคุณไปยังเจ๊บุ๋มครับขอบคุณพี่หนีจบกับเทวดาด้วยนะครับ
ยังไง
เอฟ ซี ลูกพ่อฉันสมอทุกท่านเลยนะครับ
สีจบก็เป็นท่านรองประธานไปแล้วครับผมเนี่ยครับท่านรองสีจบ
มีแบงค์ใหญ่จะมาแลกแบงค์ย่อยก็ขอ
ใจเย็น
นี่
เรียนเชิญ
ๆไม่
พี่หมีนี่
นะครับมาที่
ขอบคุณ
ไลฟ์สดตลอด
ลานพระป่าลอยฟ้านะครับ
โอ้โห
จะเป็นแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันแบงค์ร้อย ครับตอนนี้สิงโต
ขอบคุณครับขอบคุณทุกรางวัลครับ
นะครับว่างๆแล้วนะครับมาร่วมกัน
ขอบพระคุณเสียงตบมือที่มีให้ครับ
ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตานะครับทำบุญโลงศพผู้ยากไร้
หลวงพ่อฉันสมอครับใครอยากจะให้อ่างเปานะครับ
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
นะครับสมทบทุนกันเอาไว้
ที่ดอกไม้มงคลได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับ
ไม่ยาก
ขอเรียนเชิญเลยนะครับตามกำลังศรัทธา
นะครับขอบพระคุณนะครับไปยัง
หกครับพี่พงศ์ครับ
ของท่านนะครับจะปูนกระเบื้องหลังคา
ป๋าพงศ์สวัสดีครับ
อิฐปูนฝ้าก็ขอเรียนเชิญข้างในเลยนะครับด้านใน
ขอบพระคุณครับอาจารย์สมพงษ์ครับ
แล้วก็ยินดี
เรามี
อาชัยด้วยครับอาชัยนะครับผม
ต้อนรับ อาใจด้วยนะครับ แล้วก็ป๋า
ครับครับผมอาใจมาแล้ว
พวกเราก็สบายใจ
ถวายสังฆทานตามกำลังศรัทธาผ้าไตรจีวรนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้
ขอบคุณพี่พงศ์พี่พรด้วย เรากำลังชมนะครับคณะที่สอง
มากันแล้วนะครับยังไม่ดึกยังไม่ดื่น
รูปแบบของสิงโตกระโดดเสาดอกเหมย
หัวค่ำเป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับยังมีกำลัง
ขอบคุณทุกรางวัลนะครับ
ทรัพย์
ถือว่าเป็นการมาร่วมบุญนะครับไม่ได้เป็นการมาแข่งนะครับ
หากันอย่างดี ก็มาร่วมกันเยอะๆนะ
ครับ
ผิดพลาดเราให้โอกาสทุกคณะ
ครับตอนนี้
และเราถือว่า
ท่านก็จะมาร่วมกันสนุกสนานนะครับมาให้
พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นเปิดโอกาสให้ศิลปินพวกเรา
กำลังใจกับร้านค้าพ่อค้า
ครับ
พร้อมกับพิธีกร
แม่ค้า ก็ขอ
ขอบคุณคุณระดม ดูแลงานตลอดนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย
แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับท่านประธานในวันนี้นะครับที่ ขวัญใจคลองสาม
ออกมาหมด
นะครับแล้วก็คุณมงคลรุ่งเรือง นะครับแล้วก็พร้อมด้วยซอและครอบครัวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ มานั่งชมผลการแสดง
สีระบายสีก็เรียนเชิญด้านหลัง
ต้นไฟแรง เวลาเวลาพูดต้องขอ
นะครับก็เป็นทีมงานที่สองครับขอบพระคุณทุกรางวัลที่มอบให้กับทีมงานลูกหลวงพ่อฉันสมอนะครับ ขอบพระคุณไปยังผู้ที่ให้การสนับสนุนครับการแสดงนะครับในค่ำคืนวันนี้
ขอบคุณผ้าเย็นด้วย
ขอบพระคุณครับเจ๊ต้นนะครับผม
ขอบคุณเจต้น
มาดูบอกน้อยใจแล้วมาดู
เจต้นครับของพี่มาโดนอีกชุดหนึ่งครับ
โอ้โห มาดูจะร้องไห้แล้ว
นะครับตอนนี้ก็กำลัง
ขอบคุณเจ๊ต้นคนกัน
แล้วขาดเสียไม่ได้ครับ
ที่ ไฟ
พี่นึกมังกรเข้า
เติมแก้ไขปรับปรุงพื้นที่กันอยู่นะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่ชายที่รักและของกอง
ครับ แล้วก็ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ครับท่านรองประธานครับ
ครับ
ที่ช่วย
ผมช่วยเหลือของผู้ยากไร้และไร้ญาติครับท่านประธาน
ข้าว
ประธานสุขสมยี่
ไอ้พี่สม
และท่านรองประธานสิงห์
ทางการ
อาปมือโอ้โห
ของทางวัดนะครับเดี๋ยวจะได้เอาปัจจัยมานะครับมาถวาย
เออ
นะครับก็มอบความสิริมงคลให้กับทุกท่านครับลูกหลวงพ่อฉันสมอนะครับ
นี่ละแข่งโป๊กเลย หลานใครว่าเล่นเก่งจริงๆเลย
ครับโอ้โห
หลานใครหลานใคร
หลานผมหลานผม หลานผม
มาแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับมาร่วมกันทำผ้าป่าลอยฟ้ากันอุทิศบุญต่อหลัก
ดูมองหน้าเลยหลานผม ลูกตะนุ
ต่อดวงชะตา
วันนี้นี่คนเท
ลูก
ต่อบุญ
เยอะ
ลูก
วาสนาของท่านก็
ตะนุเขา
ครับ
ขอเรียนเชิญเลยนะครับใครทำใครได้นะครับบุญกุศลของเรานี้
เก่งยันตาเลย
ไม่มีใคร
ใครอะตา
ได้นะครับ
เนี่ยวันนี้พี่ยาบอกเทเต็มที่
มากันแล้ววันแรกมกรา
โอ้โห
นะครับ
ครับ
ขอบคุณนะเอ็นนะอีและต๊อบใจแอนแล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องอยู่ทางด้านล่างสาวน้องหมวยทุกท่านเลยนะครับ
เรียนเชิญเลยนะครับ ครับ คณะสิงโตถือ
ครับ
ครับผม
บาตรเดินเรี่ยไรอยู่ก็ขอให้ใครได้ร่วมบุญกับคณะสิงโตนะครับก็จะนำเงินมาถวายเรา
นะครับขอให้ทุกท่านเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยเงินทองทุกคนครับขอบคุณเสียงตบมือที่มีให้นะครับ
วัดมงคลสังฆารามเหมือนกันนะครับ
ขอบพระคุณครับ
ไม่เป็นไรเขาบอกว่า
นะครับ
ครับ
ผมพูดตรงนี้ไฟแรง
ก็นะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ
ก็ตอนนี้เป็นคณะที่สอง
ครับผม
ครับ
นะครับ
สีสันของแต่ละค่ำคืนครับ สุดยอดครับนี่ลูกพ่อสังสมอ
ตอนนี้พระป่าลอยฟ้า
นะครับก็ใครอยากได้อ่างเปานะครับได้เลยครับ กระโดดให้เขาหัวเดินรอบนึงก็ได้ครับเผื่อจะขยาย